ครับ
ทะเลอ่ะยังมีเขาแต่ในใจหนูอ่ะมีแค่พี่นะคะโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย หวานเจี๊ยบ
น่ารักอ่ะไม่อยากให้คิดมากแต่อยากให้คิดถึงโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ
ที่ชอบนวดอ่ะเพราะเมื่อยที่ชอบไปเรื่อยคือเธอนะโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
น่ารัก
อยากเป็นคนที่เคียงข้างแต่ทำไมเธอชอบเผายำที่ข้างเคียงโอ้โหเธอ เป็นตะหวานเจี๊ยบ
ซอยยิกอีบ้า ไม่ได้ดูด มาเถื่อน <laughs> อะไรเนี่ย
เฮ้ยไปสรรหามาจากไหนนักหนาเนี่ยคำคมอะไรแบบเนี้ย
น้องพี่ว่าน้องก็น่ารักแหละแต่ว่ามันติดอย่างเดียวคือ
ติดอะไร
พวกพี่ มีเมียทุกคนเลย